ไปชิมากินกันจะฝ่าเด้อเข้ามาเด้อ ตั้งพุ่นกันยังเห็น <coughs> ขากล่องมันยังพ่นไปใส่วะว่าไงขากล่องยิ้มหน่อย
อ๋อไม่ใช่อันนี้ของแม่ดามันคลองแคลงคลองแคลง
เออมันอ๋อมันจะล้มมันเหรอแข็งแข็ง
เอาเลยเอาเลยมาเลยมายืมก่อน
รับโทรศัพท์เลยใจ
ไม่หรือป้าจะเอานี้บอก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คลองแคลงคลองแคลง
ไม่จะเปลี่ยนตัวนั้นมาใส่นี่แล้วเอานี้ให้ป้า มันจะได้ถนัดกว่า
เอากล้องไปตอนนั้นมันตั้งได้นะ
ค่ะ
รบกวนประดาอีกแล้ว
ไม่ยาก
ทานด้วยเจ้านายบอกทานด้วยทานด้วยไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะคะทุกคนอยู่ไกลๆก็จะต้องพูดเสียงดังหน่อย
ทานทานตะแคง
ไอ้เขียดอยู่ใส่เดินเนี่ยโอ
เขียดอี้โม่
ปากอะไรนะตั้ง
เดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน
เขียดอีโม่
ไอ้
แล้วค่อยตะแคง
โอ้ย คุณน่ะเนื้อเต็มอยู่คุณน่ะ
เขียดอีโม่กันอยู่เหรอ
นี่จะตอนเนื้อ
ป้าเอาไว้ข้างใน
เดี๋ยวเราสลับกล้องก่อนทุกคน
โอ้เสือพอดีเลยเสือกับข้าวแล้ว ข้าวสวย
เอ้ยข้าวสวยฮ้อน
ก็สวยกับแกง
เข้ากันเลยจัง อร่อยเลย
ของประดามันดีอย่างนี้นี่เองของประดามันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
เอาไม่กินเหรอ ไปได้ เอามาสิ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
แกชวนแกกินเนี่ยกินไม่ได้สักอย่างเนี่ย
เดี๋ยวฟันก็ร่วงอีกแล้วทำไง
ใจมันเสียว เดี๋ยวมะละกอไม่ได้เดี๋ยวกรอบๆอย่างนี้
สกิดข่าว ตาป้าไวมากเลยนะสกิดข่าวสามขอกาแฟแก้วหนึ่งให้ลุงพลยิ้มให้ผมครับประสันว่า เดี๋ยวสกิดข่าว ยิ้มให้เจ้าแบบจิกมาขอกาแฟน้ำข่อย ยิ้มให้เจ้าเจ้าก็ต้องจ่ายกาแฟข่อยนั่นตัวเจ้ายิ้มให้เจ้าบ่ใจข่อยให้กาแฟเจ้าอีกอยู่ข่อยก็ลุบเนาะเนาะ
ใครเป็นคนยิ้มมาบอกเลย
เดี๋ยวนี่กล้องหน้ากล้องหลัง <coughs> ต้มไข่ดูสิครับต้มไข่แบบ ฮะ ต้มไข่ แม่งยัง
อ้าวเราบอกให้ยิ้มมาแล้ว
อ๋อ อ๋อยิ้มแล้วนะ ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว มากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อ
ไปในบ้านเสร็จแล้วมาแม่
หืม
เด้อข้าวสวยเด้อใครอยากได้
ข้อยก็สิได้ว่าวัน ผ่านซ่องข่อยพี่ละเบิ่งนี่พี่ละ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปมากนะสองคลิปนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยไลฟ์สดซะตอนเย็น
ไปในบ้านเสร็จแล้วจ้า
อันเด้อพี่น้องเอ้ยกับข้าวคอยนะ ตำบักหุ่งลวกผัก ว่าจะไปกินหมูกระทะ ว่าจะไปกินหมูกระทะจ่าเอ็มบัดรับไปกินก่อนแล้วก็แอดมินไปแล้ว
พูดไปบ่รับสายเลย
หอดบ่ส่วน
บ่ส่วนจ้าคำเลย
อืม
แอดมินก็จ่าเอ็มไปกินหมูกระทะ คอยได้กินผักลวกพี่น้องเอ้ย ไปบ่ส่วน
เขาบ่ขึ้นฮอดเขาเลยเด้อ พอถามมาจ้าคำเลยซื้อหมูกระทะมากินที่บ่บ่ได้
อืม
ไม่ถามเลยไปแบบ
ปวดพ่อ เขาโจมปันนี่สิกินแซ่บอยู่บ้าง
โอ้ คุณกัน
แซ่บคือเรา
มาแล้วบ่ คุณกันมาแล้วปะนี่นะ แต่ผู้เก่าบ่
ปะโท
นั่นแหละบ่
โอ้ยเขาไปกินแบบนั้นเขาไม่ได้กินแต่หมูกระทะไง
อ้าว ทำไม่ได้หลายวันวะ
อืม กินข้าวต้มพร้อมบ่
นะ ไปกินน้ำเก๊กฮวยด้วย
โต๊ะอันนี้มันไกลข่อยนั่งมินๆนะพี่น้องเลย
พวกนี้ใส่เสีย หัดกินน้ำเก๊กฮวยตอนเย็น
โอ้ให้เก็บเงินเก็บเงินจะได้ออกด้วย
กล้ากินเลย
เบิดแตะหมูกระทะนี่ล่ะ
กล้ากินเลย
ไหนก็อาจจะสาวๆไง
อ๋อ
สาวๆเห็นนี่
ใส่เสียเลย
มาเลยพี่น้อง
เพื่อจ้างมันกินแบบนี้
นี่ทุกคน ชะอมเนี่ยมีทั้งลวกมีทั้งสุก FC มากินข้าวค่ะทุกคนนี่ อันนี้ลวกแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็กินเลยอันนี้ แต่อันนี้มันสด อันนี้มันสดมากมันยังไม่ลวก ต้องกินกับส้มตำเท่านั้นถึงจะแซ่บ นะคะ ผักขาเก็บจากสวนนะคะ ทุกคนสดเป็นสด
ชะอมชะอม
เราไม่ได้เก็บ2 วันแค่นั้นเองอะขึ้นเต็มเลย
อืม